สวัสดีครับ อ๋อ พี่ๆทุกคนนะครับผม ก็นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ทำช่อง YouTube แล้วนะครับ เปิดสร้างรายได้แล้วนะครับ แต่ต้องเปิดตรงนี้ด้วยนะครับผม ต้องแก้ไขจุดตรงนี้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่แก้ไขนะครับ จุดตรงนี้ก็จะไม่สามารถนะครับรับเงินได้หรือได้เงินนะครับผม จาก YouTube นะครับผม ไม่ว่าคลิปนะครับ คนจะดูเป็นล้านๆก็แล้วแต่นะครับ ก็จะไม่ได้เงินนะครับผม ก็จะไม่ได้เงินนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับทำยังไงนะครับ ก็นะครับ ให้เรานะครับผมเข้าไปหน้า YouTube นะครับผม ที่เป็นหน้าอย่างนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้เรานะครับกดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี่นะครับผม ให้เรากดตรงนี้นะครับ ที่มีคำว่านี่รูปตรงนี้นะครับผม ให้เรากดหนึ่งทีนะครับผม จากนั้นนะครับ เขาก็จะมีรูปอย่างนี้มานะครับ ในช่องของเรานะครับผม นี่นะครับ รูปอย่างนี้มานะครับผม นี่นะครับ ย้ำนะครับว่านะครับ ถ้านะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็น ไอ้ฝั่งนี้มันจะเป็นวิดีโอนะครับผมเนี่ย วิดีโอที่เราลงนะครับผม วิดีโอที่เราลงนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับผมนะครับ นี่ส่วนฝั่งนี้นะครับ เขาจะมีว่าระดับการแชร์นะครับผม ให้เรานะครับตั้งค่าไปที่สาธารณะเท่านั้นนะครับผม ถึงจะได้เงินนะครับ แล้วก็การสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะต้องกดไปกดเปิดด้วยนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราโหลดปุ๊บนะครับผม เราก็มากดตรงสร้างรายได้ปุ๊บนะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับผมว่าให้เราเปิดนะครับ เราก็กดเปิดไปนะครับผม แล้วเราก็ตั้งค่าตามที่เขาขึ้นมานะครับผม จากนั้นเราก็บันทึกนะครับ ก็อย่าลืมบันทึกด้วยนะครับผม เราถึงจะได้เงินนะครับผม ถ้าเราไม่บันทึกเราก็จะไม่ได้เงินนะครับผม ส่วนพวกข้อจำกัดอะไรไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับผม ไม่ต้องไปทำอะไร ก็ทำแค่นี้เองนะครับผม ทำแค่นี้เองนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ทำช่อง YouTube แล้วเปิดสร้างรายได้ก็คือผ่านกฎอะไรหมดแล้วนะครับผม แต่มันยังไม่ได้เงินนะครับ ถ้าเราไม่มากดตรงนี้นะครับผม ส่วนของผมก็ทำมา 4 ปีแล้วนะครับ ก็ได้เงินประมาณ 3 ปีแล้วนะครับผม ก็จะมาแชร์ข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆได้ดูกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับผม ชื่อช่องก็ยังไม่มีนะครับ กำลังทำใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผม